ตีหนึ่งสี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเก้ากันยา เอ่อรปภของ ฐานเขาจอดรถด้วยนะครับจะมาดูตอน กลางคืนนะครับ เป็นวันเสาร์กลางคืนนะครับ โอ้ รถก็เต็มกันนะเนี่ย น่าเป็นห่วงถ้าเกิดมีเหตุฉุกเฉิน มันสวนกันไม่ได้เลยครับ เต็มหมดเลยนะครับเนี่ย เลนซ้อนยังเต็ม นี่ครับ เดี๋ยวเก็บไว้ให้ในห้องนิตินะครับ ตอนนี้ก็ตีสองนะครับ เหตุการณ์ปกติดีรปภไม่หลับนะครับ ขับรถมาดูครับ ก็จอดกันหนาแน่นเต็มเลยนะฮะ เต็มจริงๆฮะ โอ้โห ข้างหลังนี่มืดไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวต้องพยายามติดไฟเพิ่มให้ครับ นี่ก็เดินตรวจคอนโดกับ ช่างเทคนิคนะฮะ กี่โมงแล้วฮะเนี่ยตีสองนะ
ตีสอง
ตีสองวันที่ยี่สิบเก้า
ใช่ครับ
โอเค ก็เป็นห่วงนะฮะ ก็ขับรถมาจากบ้านนะฮะ จอดอยู่ข้างนอกนะฮะ แล้วก็เดินเข้ามาเงียบๆ วันนี้รอพอไม่หลับนะฮะ ถ้าหลับก็เปลี่ยนเลยฮะ น่าเป็นห่วงจริงครับ จอดกันอย่างนี้ สังเกตว่ารปภของดีคอนโดทานเขา เดินตลอดนะครับ เขาจะเดินสลับกันมีสองคน เดินสลับกันถ่ายรูปตลอดครับ คือถนนเส้นนี้นะครับ เข้าใจว่าชื่อ ถนนเอราวัณ แล้วก็มีดีคอนโด ทาน ดีคอนโดพนา แล้วก็จะมีอีกดีคอนโดหนึ่งที่เขาจะขึ้นในอนาคตนะครับ ก็คือดีคอนโดอะไรจรัญสามเจ็ดหรืออะไรสักอย่างอะ แต่ว่า เป็นห่วงว่า แค่นี้ก็ ดูสิครับ แค่นี้ก็จอดรถกัน เต็มแล้วอะ และที่สำคัญก็คือ ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ย น่าเป็นห่วง นะครับ ก็ต้องช่วยกันนะครับ คิดถึง ตอนที่ว่า ถ้ามีเหตุฉุกเฉิน นะ โอเคครับ ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับผม สวัสดีครับ